สวัสดีครับผมนด NOT นะครับวันนี้ผมก็ได้มาที่
ห้าง
ห้างนะครับห้างฤาษีที่ผมเคยมาเมื่อนานมาแล้วนะแต่ผมไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะ
ใช่ห้างสมิง
ใช่ครับผม
แล้วก็เคยมีฤาษีนะลงมาถึงที่นี่นะแต่ฤาษีท่านนั้นเนี่ยเขา กลับเข้าไปอยู่ในป่าลึกแล้วนะ
ใช่ใช่ตอนพวกบอกอยู่
ใช่วันนี้เราจะมาดูสมิงมาตามล่าเจ้าสมิงนะ
ใช่มาตามล่าสมิงครับผม
ไม่รู้ว่าจะเจอตัวมันหรือเปล่านะ
นี่ผมก็มากับเพื่อนผมนะเนี่ยไอ้เพื่อนเสือ
เสือป่า Channel ครับแล้วก็น้องน้ำมนต์แล้วก็น้องลุงหมีครับ
แล้วก็น้องน้ำมนต์แล้วก็ ผม
ถ้าพร้อมแล้วเราก็เดินทางกันแล้วเนาะ
ก่อนจะชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับผมไปกันเลยนะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปดูเจ้าสมิง
ตอนนี้
เมื่อวานน่ะมันได้ กินไก่ไปตัวหนึ่งนะ
เลือกไข่หนึ่งยังไม่ใส่นะ
ในห้างเนี่ย ผมจำได้ว่าผมมา รอบสองรอบนะรอบแรกผมมากับเพื่อนเสือนะ
วันนี้ก็ให้น้องน้ำมนต์เนี่ยเป็นมือกล้องให้ผมนะ
รอบที่สองเนี่ย
คอยถือกล้องให้ผม
รอบที่สองอะผมมากับเพื่อนเล็กนะ
พอถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมก็จะปกป้องน้องอย่างนี้นะ
ใช่ผมเพราะว่า ให้ให้เพื่อนเสือเดินนำหน้าไปเลยนะ
วันนี้เราจะไปตามล่าเจ้าสมิงนะไม่รู้ว่ามันจะมีฤทธิ์เดชเยอะขึ้นหรือเปล่าเพราะเมื่อวานเนี่ยมันมันได้ไก่กินมาทั้งตัวเลยนะ
ใช่อ่ะ อ๋อมันลงมากินไก่แถวบ้านแล้วเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่มันได้ คือมีชาวบ้านเนี่ยเอาไก่มาให้มัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันก็พอมันได้ไก่มันก็เลยวิ่งหนีเข้าป่าไปเลย อ๋อแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยมีชาวบ้านเนี่ย มาแจ้งให้เราทราบกันว่า มีคนเนี่ยมาเลี้ยงแพะอยู่ข้างบนนะแล้วก็แพะเนี่ยหายประจำเลยไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของ เจ้าสมิงหรือเปล่านะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งไม่นานมานี้เนี่ยแพะก็เพิ่งหายไปหนึ่งตัวเหมือนกัน
ใช่อ๋อ
ไม่รู้ว่า เจ้าสมิงเนี่ยได้ มาแอบขโมยลักจับกินไปหรือเปล่านะ เสียงเพลงเนี่ยดังมากๆเลยนะจากข้างล่างภูเขา
ใช่เพราะว่า ข้างล่างเนี่ยแบบ
ขออภัยพี่ๆด้วยนะ
ผม
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่อ่า ป่าลึกกันเลยนะครับ
มันจะเป็นแบบเสียงสะท้อนนะครับผม
เออเวลาเราอยู่บนเขาเนี่ย
ใช่
ข้างล่างป่าเนี่ยเราก็ได้ยินอะไรแบบ
อืม
มันขึ้นมาสูงนะพอเราอยู่บนที่สูงเนี่ย
ใช่พอเราอยู่แบบ สูงแล้วลมลมมันตีแบบเสียงมันจะมีแบบลมตีเสียงด้วยนะครับทุกคน แบบไกลๆเลยพวกเนี้ยเราเราได้ยินเลยนะเราอยู่ไกลๆเรามองไปอ่ะ
อืม บางทีเนี่ยผมเนี่ยเข้าป่าลึกนะ แล้ว คนเนี่ยเปิดเสียงลำโพงอ่ะแบบ
ใช่
มันสะท้อนขึ้นมาถึงที่ผมอยู่เลยนะ แต่เราอ่ะอยู่กันห่างกันมากคือไกลมากเลยนะ ขนาดอยู่ที่สูงเนี่ยยังได้ยินเลยนะ ถ้าพี่ๆได้ชมคลิปผมนะ คลิปอ่าช่วงหน้าฝนที่ผมเนี่ย ไปขึ้นไปบนไร่กับแม่นะ คือที่นั่นเนี่ยคือป่าลึกมาก แต่ในป่าเนี่ย ห่างไกลจากหมู่บ้านมากแต่ว่า จู่ๆนะก็ได้ยินเสียงเพลงเนี่ยโหดังขึ้นมาถึงภูเขาที่ผมอยู่เลยนะ
อืม
มันเกิดจากการแบบว่า ลมมันพัดไง
ลมมันแรงใช่ใช่ลมแรง
ลม พัดเสียงขึ้นมา ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า เราเจอตัวมันนะ
อืม ผมก็ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะ ผมก็ไปอยู่ฝั่งนู้น ผมชอบไปฝั่งชายแดนนะ แบบข้ามไปเลยอะ เพราะว่า ฝั่งชายแดนเนี่ยมันอากาศเย็น
เราเราอาสามาจับตัวเจ้าสมิงกันนะเพื่อที่
ใช่ใช่ใช่
จะแบ่งเบาแบบ อ่า ภาระของชาวบ้านนะที่แบบต้องมาระแวงเจ้าสมิงเนี่ย
ใช่เพราะมัน
จะมาขโมยพวกแพะพวกไก่ เอาไปเป็นอาหารนะ
ใช่มันวนเวียนอยู่แต่ในหมู่บ้าน
ชาวบ้านก็เดือดร้อนกันนะเพื่อนนะ
ใช่ครับ
เราก็เลยจะตามล่ามันให้แบบมันกลัวเลย มันจะได้ไม่กล้ามาทำร้ายคน มันไม่อยู่เลย เมื่อวานเนี่ย เราเจอกันตรงนี้แล้วมันนอนอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ
ที่เนี่ยเนี่ยมันเหลือน้ำอยู่จุดเดียวนึง
ใช่
เพราะว่าที่อื่นเนี่ยมันไม่มีน้ำละ ตรงนี้เนี่ยคือน้ำ แห่งเดียวนะที่ใช้ดื่มใช้กินได้นะ
ใช่แบบทั้งสาย
มันเหลือแอ่งสุดท้ายทั้งสายคือไม่มีน้ำแล้ว
ทั้งสายคือน้ำหมดแล้วนะเหลือตรงนี้แอ่งเดียวนะ
เหลือแค่ตรงนี้ที่เดียว เนี่ยเมื่อวานร่องรอยการต่อสู้ตรงนี้แหละ
อืม
ชาวบ้านกับสมิงเหมือนแบบอ่า เจ้าสมิงอ่ะมันเลี้ยงไม่เชื่องไง
อ๋อ
เลี้ยงไม่เชื่องทีนี้มันก็ อ่าจะมาทำร้ายอ่าชาวบ้านที่เอาไก่มาให้มัน
อ๋อ
มันสู้รัดฟัดเหวี่ยงกันเมื่อวานตรงนี้แหละ แต่โชคดีที่ชาวบ้านคนนั้นมันไม่เป็นไรนะแต่มันวิ่งหนีขึ้นเขาไปเลยนะ ที่ว่าผมพาน้องมาเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าน้องจะอันตรายนะ
ใช่ครับเพราะว่า
ผมก็แบบคอยดูอยู่ใกล้ๆเลยผมก็อยู่ข้างหน้าน้องอยู่ตรงกลางแล้วก็เพื่อนโน้นเนี่ยคอยดูต้นทางข้างหลังให้นะ
ใช่ครับผม
ก็ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะไม่ปลอดภัยน้องปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ผมคอย
ปกติเนี่ยชาวบ้านเนี่ยจะมาเลี้ยงแพะอยู่แถวแถวป่าโซนนี้
อืม
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็ นับแพะไว้ด้วยว่าแพะเนี่ยมีกี่ตัวนะแต่ว่า ทีนี้เขาก็รู้ว่าแพะเขาเนี่ยเริ่มเริ่มหายไปทีละตัว ก็ไม่รู้สาเหตุนะว่าเกิดจากอะไร ผมว่าน่าจะเป็นฝีมือของเจ้าสมิงนะ เมื่อวานเนี่ยมันวางไก่ไว้ตรงนี้แล้วมันกลับมาเอามันหายไปเลย เนี่ยข้างบนเนี่ยมีทางไปอยู่เห็นปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เห็นอยู่
เออ เฮ้ย
อุ้ยเสียงฝีเท้า
เฮ้ยเจ้าสมิง
ไประวังระวัง
ยังไง ยังไง เอาหุ่นยนต์มาเลย
มันจะเข้ามาทำร้ายป่ะ
อุ้ยโดน
เฮ้ย
ไป เพื่อนเสือก็โยนอยู่นะ เราก็จะพยายามไล่มันไปไกลๆนะ
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ข้างหลังป่านี่ไม่เคยไปเลยนะ
อืมดูดิ
ไปดูไหม ไปดูกันดีกว่า มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว เราต้องรีบไล่มันไปไกลๆเลยนะเพราะว่าตรงนี้คือ
ใช่ นี่ก็คือใกล้เขตหมู่บ้านแล้ว
เออใกล้ๆหมู่บ้านแล้ว มันเริ่มลงไปใกล้ใกล้หมู่บ้านมากๆแล้วนะ
อืมมันมุดเข้าไปฝั่งนี้นะ
เมื่อวานที่ผมมาเนี่ยมันแอบอยู่ในทุ่งหญ้าตรงนี้หรือเปล่านะ
ตัวมันใหญ่ขึ้นนะ
เออตัวมันใหญ่ขึ้นจริงๆพี่
อืม
เมื่อวานไอ้เมื่อวานเนี่ยผมมาแล้วนะผมเจอตัวมันเนี่ยเล็กมาก แต่เมื่อกี้เนี่ยตัวมันเริ่มเลยนะ เหมือนมันได้กินพลังงานแบบพวกไก่ดิบอะไรเงี้ย แล้วตัวมันเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะ มันไปไหนแล้ววะ
ไหน
ระวังนะเฮ้ยเดี๋ยวมันเข้ามากระโจมอีก
มันหายไปไหนเราก็ไม่รู้นะ เมื่อกี้มันอยู่แถวเนี้ย ไปไหน เฮ้ย
หายไปเลย
หายไปไหนวะ
หายไปแล้วหายไปไหนไม่รู้อะ
ชาวบ้านนี่มันเลี้ยงแพะเท่านี้ใช่ไหมพี่เสือ
เออชาวบ้านมาเลี้ยงแพะทันทีเห็นเห็นหญ้าที่ล้มนี่ป่ะ
อ่า
ร่องรอยแพะหมดเลยนะ
อืม
ร่องรอยแพะหมดเลยแพะก็จะมาแบบมากินน้ำบนลำธารนี้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ลำธารตรงนี้เนี่ยน้ำ ไหลเยอะมากๆเลยนะ แต่ตอนนี้หน้าแล้งไม่ค่อยมีน้ำละมันมีอยู่แอ่งเดียวคือตรงนั้น ไอ้เจ้าสมิงเนี่ยคือชอบไปดักรออยู่ตรงนั้นไงรอแบบดักซุ่มเหยื่อ เพราะว่าบางทีแพะก็ไปกินน้ำจากแอ่งตรงนั้นเนี่ย มันไปไหนแล้ววะ
เมื่อกี้มันมาทางนี้
แอบอยู่เปล่า
เจอว่าหมี
หายไปไหน
ไม่เจอเลย หรือว่าแอบอยู่ในป่า ลึกกว่า
หายไปไหนวะ
เสียงอะไรอ่ะ
เจอป่ะ
ไม่เจอเลย
ไม่เจอ
ไงดีวะ
อืม
เราขึ้นมาดูข้างบนดิเฮ้ย เห็นเสียงเท้าป่ะ
มีเสียงมีเสียงมีเสียง
เฮ้ย
รู้
ตาม มาตามมาตามมา
โอ้ยรองเท้า
ระวังระวัง
มาได้ป่ะ ขึ้นมาขึ้นมา เร็วเร็ว ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงตีนป่ะเพื่อนได้ยินป่ะ
ไป ได้ยิน
ได้ยินได้ยินเมื่อกี้อยู่ฝั่งเนี่ยได้ยินเสียงมันอยู่ฝั่งเนี่ย
ไปนู่นแล้วมั้ง
ไปไหนวะ ไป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  ไล่ไปเลย
จะพยายามไล่มันให้ไกลที่สุดนะ
โอ้มันจะได้แบบไม่ต้องมารบกวนชาวบ้านไง
เราจะไม่ให้มันใกล้หมู่บ้าน
วันนี้ผมได้พาเพื่อนผมมาแล้วนะให้เพื่อนผมเนี่ยมาช่วยไล่มันนะเพราะว่าผมมาคนเดียวเนี่ย ผมพาน้องมาเนี่ยอันตรายนะเวลาผมจะ ทำอะไรเนี่ยผมก็ต้อง ห่วงความปลอดภัยของน้องด้วยนะ แล้วดูน้องเลยนะ
ได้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 
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย
ไปแล้วอ่ะ
เมื่อกี้มันเข้ามาทำร้ายเหรอ่ะ
มันทำร้ายมันก็มันเหมือนมันจะกินน้ำอยู่
ไปแล้ว
ฟันโดนไหมฟันโดนไหม
โดนโดนไปทีหนึ่งเมื่อกี้ มันจะโดนแถวขามัน
เห็นมันเจ็บเจ็บอยู่เมื่อกี้เนี่ย
หนักด้วยเมื่อกี้
ตรงนี้เหรอ
น่าได้รับบาดเจ็บแหละ เมื่อกี้ ไม่รู้ถ่ายทันหรือเปล่า ใช่ตอนที่มันวิ่งขึ้นใช่ป่ะ
อืมเห็นอยู่
ฟันมันขามันอ่ะ
แบบโดนขามันล้มไปเลย
จริงๆวิ่งกระเพกกระเพกเลยเห็นป่ะ ไปไหนแล้ววะ มันตามล่ามัน
ตามไปดูดิ
มันไวมากเลยนะ
อืม
เพื่อน เรามาดักซุ่มตอนกลางคืนสักวันหนึ่งไหม
เดี๋ยวเราต้องมาสักรอบเพื่อมันยังยังอยู่แถวนี้ไง
โอ้ ไวมากเลยสมิงตัวนี้ ตัวใหญ่ขึ้นด้วย
อืม
เมื่อวานมันได้กินไก่ดิบไปทั้งตัวแล้วก็ ตัวมันเนี่ยถึงได้พลังงานตัวใหญ่ขึ้นนะ
ต้องเอาไว้เข็ดเหมือนไอ้ปอบฤาษีอ่ะ
เออตอนให้เข็ดมันจะได้ไม่กล้ามารำคาญชาวบ้านนะ
ใช่
ไม่กล้ามาแบบ
เอาไว้เข็ดเลย
ยุ่งวุ่นวายกับชาวบ้านนะ
อืม
เราก็เป็นห่วงชาวบ้านด้วย
ไปไหนแล้วไม่รู้นะ วิ่งไปฝั่งนู้นอ่ะ
มันวิ่งขึ้นมาข้างบนนะเมื่อกี้นะ
อืม
เมื่อกี้มันหนักอะเอาง่ายมันโดนหนักอะเมื่อกี้
อุ๊ย
โชคดีนะที่มีมีดอาคมอยู่ด้วยนะไม่งั้นเนี่ย
ใช่ใช่เมื่อกี้เพื่อนเสือฟันโดนเต็มๆเลยนะ
มันแย่เลยนะ มันไปไหนแล้ววะ โอ้ เละจัดเลยสู้กับมันเมื่อกี้ แต่ผมไม่เป็นไรมากนะพี่พี่
เพื่อนเสือเก่งมากครับแบบสู้กับมันได้ตัวต่อตัวเลย ผมเข้าไปไม่ทันนะผมต้องดูน้องๆอะไรพวกนี้
มันคงจะไม่กล้ามารำคาญกับชาวบ้านอีกนะ
ใช่ใช่
เพราะว่า
มันโดนฟันขาไปด้วย
ขนาดนี้เนี่ยคือหนักสุดแล้วนะที่ ผมไม่เคยสู้กับมันมา รอบนี้คือหนักสุด
อ่า
แต่เราเดินทางขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
ใช่ ที่เดินทางไปดูข้างบนต่อนะ
โอ้แย่เลยเมื่อกี้
เนี่ยโดนมา
ตอนสู้กับมันได้แผลหน่อย งูมั้ง
ถลอกเลยนะ
อืมน่าจะโดนอะไรสักอย่าง อืมไป ดูจากสีหน้าเหงื่อออกเต็มเลยสู้กับมันเมื่อกี้
ใช่
เปียกชุ่มเลยนะ ไปไหนเราก็ไม่รู้นะ
แบบสู้กันแบบมันมากเลยนะ
มันคงจะเข็ดไปอีกหลายวันนะพี่ๆนะโดนมีดอาคมมานะ คงไม่เจอตัวมันแล้วแหละ
อืมเพราะว่า
มันบาดเจ็บแบบนี้มันน่าจะไปไกลแล้ว
มันน่าจะแอบแล้วด้วยแบบถ้ามันไม่ไกลมันก็แอบอ่ะ
อืมเพราะว่ามันน่าจะกลัวแล้วนะ
เราต้องรอ
เข็ด
ลองดูลองมาดูอีกรอบหนึ่งเผื่อว่ามันจะไปแอบ
ต้องมาดูตอนกลางคืนอ่ะเพราะมันออกล่า
อืม
ไอตัวนี้มันคือมันตัวใหญ่ขึ้นนะ
ใช่
ตัวใหญ่ขึ้นด้วย แต่ฝีมือของไอชาวบ้านเลวคนนั้นอ่ะ
อืม
มันเอาอาหารมาให้เออมันเหมือนมันเลี้ยงอ่ะ
มันเลี้ยงอ่ะมันเลี้ยงเหมือนมันเลี้ยงใช่
ถ้าไม่มีมันก็ก็คงไม่ไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
อืม เหมือนกรรมเหมือนกรรมตามเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะกรรมตามสนองอะแบบมันเลี้ยงแล้วไอ้สมิงมันไม่เชื่องอ่ะ
เออ ใช่ใช่โดนทำร้ายเลย
ทำร้ายมันกลับอะไรประมาณเนี้ย
เข็ดชาวบ้านก็เข็ดสมิงก็เข็ดคราวนี้
อืม
โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านบนดีกว่าเราจะเดินทางกลับกันละเพราะว่าเราคงไม่เจอตัวมันแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบน เราไปเจอกันด้านบนครับผม โอเคไปเจอกันด้านบนนะครับผม โอเคครับเราก็ได้ขึ้นมาตรงที่แบบจุดที่เรา
ทางออก
ใช่ทางออกแล้วนะที่เรา
ทางขึ้นเขาไง
ใช่เมื่อกี้นี้ก็เพื่อนเสือก็สู้กับแบบดูเดือดมากนะแต่ผมแบบไปไม่ทันไงเพราะว่าผมต้องคอยดูน้องข้างหลังด้วยไง
ไม่ทัน ใช่แถมมันเนี่ยไวด้วยนะ
ใช่ผมแต่ผมผมเห็นอยู่นะแบบเพื่อนเสือฟันโดนขามันแบบ ล้มเลยอะแบบล้มอะเออ
หนัก หนัก
แบบ ยังไงแบบผมก็วิ่งไปไม่ทันด้วยไงแต่ก็เหมือนเพื่อนเสือจะได้แผลมาหน่อยนะถลอกถลอกแบบ
ใช่ครับเมื่อกี้สู้รัดฟัดเหวี่ยงกับมันนะ
เจ็บอยู่นะผม ใช่ครับผม โอเค
แต่ก็คุ้มอยู่
คุ้มอยู่ถือว่าคุ้มอยู่เดี๋ยวเรา
ได้ มันคงจะเข็ดไปอีกหลายวันแหละ
อืมแต่เราจะเราจะต้องมาอีกสักรอบมาเฝ้าดูมันนะเพื่อเผื่อมันมา
ใช่ใช่ใช่เราจะต้องมาดูเพื่ออ่ามันจะ
กลับมาอีกนะใช่ครับผม
ใช่เพราะว่าที่นี่คือแหล่งอาหารของมันเลย
ใช่ครับผม
เห็นแหล่งน้ำเมื่อกี้ไหม
อืมในแหล่งน้ำมันเหลือแหล่งเดียวด้วยไง
ใช่มันต้องกลับมาล่าอาหารตรงนี้แหละเพราะว่าที่อื่นไม่มีน้ำละ
ใช่ครับอ่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อนผมด้วยนะครับ
ครับผม